สวัสดีนะครับสำหรับ คลิปที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องของ เครื่องมือที่เรียกว่า Presenter ซึ่งเป็น เครื่องมือที่เราใช้ในการ ผลิตงานออกมา ซึ่งก็เป็นข้อสรุปของการใช้ Twinmotion ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า เราอาจจะมีปัญหาอีกเรื่องตามมาคือเรื่องของวัสดุต่างๆที่มีนะครับ ถึงแม้ว่า Twinmotion จะให้วัสดุมาเป็นจำนวนมากก็ตามนะครับ แต่บางครั้งเราอาจจะพบว่าวัสดุที่มีนั้นมันไม่สอดคล้องกับรูปแบบการที่เราออกแบบหรือ pattern ที่เรามีอยู่นะครับ ในคลิปนี้เราก็เลยจะมาพูดกันถึงเรื่องของวิธีการสร้าง พื้นฐานในการสร้าง Material ขึ้นมาเองว่าเรามีขั้นตอนอย่างไรใน Twinmotion นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเข้าใจว่า ในซอฟต์แวร์พวก 3D rendering ทั้งหลายแหละมันอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการจัดสร้าง Material ที่สลับซับซ้อนนะครับ แต่กรณีของ Twinmotion นั้นเนี่ย มันไม่มีเครื่องมือโดยตรงนะครับ เราก็เลยต้อง ใช้วิธีอ้อมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปในการสร้าง Material พื้นฐานนะครับ จริงๆ มันก็ประกอบไปด้วยภาพแหละนะครับนั้นพื้นฐานขั้นต่ำของการทำ Material พื้นฐานใน Twinmotion นั้นสิ่งที่เราต้องการเนี่ยอย่างน้อยมี 2 อย่าง อย่างที่ 1 ก็คือตัวภาพของพื้นผิวอันนั้น ลวดลายบนพื้นผิวที่เราจะมองเห็นนะครับ และส่วนที่ 2 ก็คือภาพที่จะเป็นตัวควบคุม ความขรุขระ ของพื้นผิวนะครับ อย่างน้อยต้องมี 2 อย่างนี้ก่อนในเบื้องต้นนะครับ นี้มาดูว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็คงจะต้องใช้วิธีในการไปค้นหา texture อาจจะถ่ายรูปอาจจะอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ เก็บรวบรวมมานะครับ สิ่งแรกที่เราต้องการก็คือเราอาจจะต้องการสิ่งที่เรียกว่า diffuse texture หรือ diffuse map นะครับ ก็คือตัวลวดลายที่ปะอยู่บนพื้นผิว นะครับ สำหรับ Twinmotion นี้เราก็ต้องไปเตรียมไฟล์ที่เป็นนามสกุล JPG หรือ PNG นะครับ แต่ว่าใน Twinmotion เองก็ถ้าดูใน Support หรือ Help ของเขาเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ใช้ PNG นะครับ ส่วนความละเอียดของไฟล์เนี่ยก็ ให้อยู่ที่ระดับประมาณ 2K นะครับ คือประมาณ 2048 คูณ 2048 พิกเซลนี่แหละนะครับ จริงๆ เราใส่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะทำให้speed ในการ display มันตกลงนะครับ ซึ่งหมายความในทางกลับกันเราอาจจะต้องหากราฟิกบอร์ดที่มีความสามารถสูงมากขึ้นนะครับ ทีนี้สมมุติผมจะยกตัวอย่างนิดหนึ่ง สมมติว่าเราต้องการค้นหา แฟ้มข้อมูลสักอันเป็นลายอะไรสักอย่างลายกระเบื้องยกตัวอย่างนะครับ โอเค วิธีการก็คือเราอาจจะไป search ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการ search ง่ายๆเลยครับ สมมติว่าผมบอกว่าต้องการลายกระเบื้อง ผมก็ทาย นะครับ แล้วเราก็ตามไปด้วยเนื่องจากว่าจริงๆ texture ที่เหมาะสมสำหรับการใช้ใน Twinmotion มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ texture นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราต้องการ texture แล้วก็ square นะครับ แล้วก็อีกอันที่เราจะใส่คือคำว่า seamless seamless นี่หมายความว่าเป็นภาพที่ทำให้เวลาเราไป ปูลงบนพื้นผิวนั้นมันต่อเนื่อง นะครับ ต่อเนื่องไปด้วยกันไม่มีรอยต่อทำให้เกิดเป็นแว่นๆในภาพนะครับ อันสุดท้ายเราอาจจะตามคำว่า free ซะหน่อย เพราะว่าบางทีมันมี texture ทั้งเสียเงินไม่มีเสียเงินนะครับ โอเค แล้วเราอาจจะสวิตช์ไปที่ image เราจะเห็นว่าเราจะได้ภาพมากมายก่ายกองของ ลายที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เลือกมาสักอันที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อย่างน้อยเราเริ่มได้พื้นฐานข้อมูลแล้วนะครับ เอาล่ะ ถัดไปพอเราได้ภาพนะครับ อีกอันหนึ่งคือภาพที่เราใช้ควบคุม ความขรุขระบนพื้นผิวนะครับ โดยปกติเราก็จะใช้วิธีเอาภาพอันนั้นเนี่ยมาแปลงสภาพให้เป็นขาวดำนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติในกรณีนี้ผมหาลายกระเบื้องมา1อันนะครับ ผมเห็นใหญ่กว่านี้ได้ไหม โอเคนะครับ ผมหาลายกระเบื้องมา1อัน พอเสร็จแล้วลายกระเบื้อง1อันเนี่ยผมต้องการตัว ที่จะทำให้เกิดความขรุขระนะครับ โดยปกติบางคนก็แปลงสภาพของไฟล์ให้เป็นขาวดำนะครับ โดยหลักการของความขรุขระนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดพื้นผิวซึ่งสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ โดยอาศัยสีขาวและดำนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์แต่ละตัว ซอฟต์แวร์บางตัวก็สีขาวจะปูดขึ้นมามากหน่อย สีดำก็จะอยู่เฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ใน Twinmotion นั่นจะมีกรณีก็คือเราอาศัยภาพขาวดำเนี่ยบางทีมันก่อให้เกิด ความขรุขระที่ดูจะ อ่อนด้อยไปหน่อยนึงนะครับ ในสมัยใหม่เนี่ยเรามักจะใช้สิ่งที่เราเรียกว่า normal map นะครับ normal map อย่างเช่นกรณีเราจะเห็นว่าอันนี้เป็นกระเบื้องนะครับ อันนี้เป็น normal map ของเขา นะครับ ผมจะลองซูมให้ดู อันนี้เป็น normal map เรามีลายกระเบื้องอันนี้ แล้วผมก็มี normal map อันนี้เป็นตัวควบคุมหรือ กำหนดความขรุขระของพื้นผิว ทีนี้ normal map เนี่ยมันไม่ใช่ไฟล์ปกติ นะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมี ตัวสร้างนะครับ ทีนี้ ตัวที่เราใช้ในการสร้าง normal map เนี่ย บางคนอาจจะมีซอฟต์แวร์โดยตรงนะครับ ผมจะขอแนะนำ ซอฟต์แวร์ฟรีสัก 2 อันนะครับ อันแรกเลยเป็นออนไลน์นะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์อันนี้นะครับ smartpage.net อันนี้นะครับ เขาก็จะมีตัว generate normal map นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายนะครับ เราก็เพียงแค่เราเลือกหัวข้อโหลด ผมจะลองทำให้ดูนะครับ โหลดไฟล์นะครับ แล้วผมก็เลือก ไฟล์ของภาพที่เรามีอยู่ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วพอเข้ามาปุ๊บสิ่งที่โปรแกรมทำก็คือ จะทำการ เปลี่ยนให้มันกลายเป็น normal map ทันทีนะครับ ในนี้ก็จะมี bias ช่วยนิดหน่อย bias จะเป็นตัวบอกว่าเราจะมีความเข้มอ่อนสังเกตด้วยนะ เวลาผมปรับดูมันจะมีความเข้มอ่อนของ normal ซึ่งมันจะส่งผลให้ความขรุขระนั้นมากหรือน้อยนะครับ แล้วก็ปรับที่นี่ได้เลยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีอีกกรณีของ Twinmotion Twinmotion นั้นเนี่ย ใช้ Channel สีเขียวเนี่ยนะครับตรงกันข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูนี้นี่มันจะมีคำว่า invert G นะครับ ก็คือ invert channel ที่เป็นสีเขียว เราต้องติ๊กเอาไว้นะครับ จะสังเกตดูนะเวลาผมติ๊กกับไม่ติ๊กเนี่ยภาพมันจะต่างกันนะโดยพื้นฐานก็คือถ้าเราติ๊กเอาไว้เนี่ยนะครับ ส่วนที่มันเป็นสีเข้มเนี่ยมันจะลึกลงไป ส่วนที่เป็นสีอ่อนจะปูดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยมันจะกลับข้างกัน เพราะฉะนั้นเราก็ติ๊กเอาไว้ เสร็จเรียบร้อยเราก็กด save นะครับ พอเรากด save ปุ๊บสิ่งที่โปรแกรมทำก็คือสร้างแท็บอีกอันหนึ่งของ View เราก็เพียงแค่คลิกแล้วก็ save image as มานะครับ เราก็เอามาลงในเครื่องเรานะครับ ทีนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้อง save มาแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยพอเราได้อันนี้คือแบบออนไลน์ง่าย ๆนะครับ นอกจากนั้นถ้าต้องการ แบบออฟไลน์นะครับ ผมยกตัวอย่างโปรแกรมสักอันนะครับ โปรแกรมนี้ชื่อว่าnormal map generator นะครับ เป็นไฟล์เล็กๆ ซึ่งเราสามารถจะดาวน์โหลด เราไอ search คำว่า normal map generator หรือดูจาก link ที่ผมแทรกไว้ใน description ก็ได้นะครับ normal map generator เนี่ยพอเราติดตั้งเสร็จ เราจะเห็นว่าคล้ายๆกันครับ โดยการเลือกคำว่า load นะครับ เราก็โหลด image ที่เราต้องการมา เสร็จแล้วหลังจากนั้นมันจะ generate เป็น normal map ให้เรานะครับ ใน normal map generator เนี่ย มันก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงที่เขียนว่า invert height ตรงนี้นะครับ ก็ไปติ๊กตรงนี้นะครับ มันจะได้ผลเดียวกับ invert G ที่เราดูใน ตัว smart map เมื่อกี้นี้นะครับ ตัว smartpage.net โทษทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ติ๊กอันนี้เอาไว้อีกอัน แต่ปกติบาร์นี้มันจะไม่แสดงนะครับ เราต้องติ๊กตรง advanced นิดหนึ่ง เดี๋ยวมันจะไม่มีช่องนี้ให้เราติ๊กนะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟเก็บไว้นะครับเท่านั้นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราสร้าง normal map นะครับนี่ผมทำเสร็จแล้วล่ะนะครับผมได้ normal map มาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้กลับไปดูที่ ตัวหน้าจอ Twinmotion ผมมีไฟล์ 2 ไฟล์ ไฟล์หนึ่งเป็น texture ที่เราต้องการ อีกไฟล์หนึ่งเป็น ตัว control ความขรุขระนะครับ ผมจะลองเลือกลายกระเบื้องขึ้นมาสักลายนะครับ ลงไป assign กับกล่องนี้แล้วกันนะครับ ผมเลือกสักอันหนึ่งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ลากไป drop ไว้นะฮะอันนี้คือตัว material ที่มีอยู่ใน library ขั้นตอนถัดไปคือ พอผมมีตัวนี้แล้วเนี่ย ผมก็สามารถจะใช้ guideline ตัวนี้มา ใช้ในการสร้าง material ได้นะครับ ทีนี้โดยปกติเวลาที่เราไปที่ material เช่นเราเลือกหลอดดูดสีแล้วคลิกลงไปเนี่ย เราจะได้ ตัว thumbnail เล็กๆของ material นี้อยู่นะครับ ทีนี้ใน material เนี่ยคือ default material ที่เราต้องการ เรากำลังจะสร้าง material ใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าดูที่ไอคอนตรงมุม ขวาล่างของ thumbnail ตรงด้านซ้ายเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่บอกว่าเราจะ display เป็น material เดียว หรือ display เป็นหลาย ๆ ตัวที่ปรากฏอยู่ในซีน เวลาเราคลิกตรงนี้มันจะแสดงรายการทั้งหมดที่มี มันอาจจะขึ้นอันเดียวก็ได้ถ้าเราเปิดไฟล์ใหม่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะเริ่มกดเครื่องหมายบวก เพราะเราจะต้องการสร้าง material ใหม่นะครับ ผมจะกดเครื่องหมายบวก มันจะได้ material มา 1 อัน default มันจะตั้งชื่อเป็นคำว่า new material นะครับ ทีนี้ผมก็จะ rename มันนิดหน่อย เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก rename นะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น อันนี้มันเป็น tile ชนิดใหม่ ผมอาจจะตั้งชื่อคำว่า new tile แล้วกัน สมมุตินี้แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมได้อันนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุใหม่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับอันนี้นะครับ แต่คราวนี้วิธีง่ายๆ คือเราจะ assign material ที่เราเกิดขึ้นใหม่ นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุสีขาวธรรมดาเนี่ย assign drop ลงบนนี้นะครับ ผมก็ลากนี้มัน drop ลงไป นะครับ มาดูเผินๆมันอาจจะเหมือนอันอื่นอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นตอนนี้มันเป็น material ใหม่ละนะครับ ทีนี้เรามาดู property ทั้งหลายแหละในการควบคุม material กันนะครับ ถ้าสังเกตดูนะฮะตัวหลักก็คือเราเริ่มต้นเราจะทำสีของพื้นผิวก่อน ในตัวนี้มันก็จะมีรายการที่ชื่อว่า color นะครับ ใน color เนี่ยจริงๆเป็นสีของพื้นผิวธรรมดา หรือจะเป็น texture ก็ได้ ในกรณีให้เราคลิกตรง more นะครับ เสร็จแล้วตรงรายการ texture รายการแรกเนี่ยคือลวดลายของพื้นผิวอันใหม่นั้น เราก็คลิกไปที่นี่นะครับ แล้วผมก็จะไป open file นะครับ ในที่นี้ผมก็จะเอาไฟล์ที่ ที่เราเตรียมไว้ในที่นี้ก็คือกระเบื้องอันนี้นะครับ แล้วเราก็ open มานะฮะมันก็จะ assign ลงไป แต่มันอาจจะใหญ่เล็กนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเรื่อง material คือการ ควบคุมเรื่องของ scale นะครับ วิธีการก็คือเราไปที่กระเบื้องตัวใหม่ที่เราทำอาจจะถ้ามันใหญ่ไปลด scale นิดหน่อย ผมจะลองปรับนิดหน่อยพอเป็นไอเดีย เอาล่ะ ตอนนี้เราจะได้ลายมาแล้วตามที่เราต้องการวัสดุใหม่ แต่สังเกตดูนะครับ มันจะคล้ายๆตอนที่เราอยู่ใน SketchUp นะครับ คือ material มันจะแบนมากนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าลวดลายเนี่ยมันจะค่อนข้างเรียบนะครับ ค่อนข้างเรียบถ้าดูจากด้านข้างแถวๆนี้เราจะเห็นชัดนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราเอาไฟล์ที่ชื่อว่า normal map เนี่ยมาใส่เพิ่มเข้าไปในส่วนที่เรียกว่า bump นะครับนี่วิธีการทำก็คือว่าเราไปที่รายการ setting ขวาสุดของ parameter เขาเนี่ยนะครับ คลิกลงไปมันจะมีรายการชื่อว่า bump อยู่นะครับ ให้เราคลิกตรง more ใน more เนี่ยมันจะมี texture อยู่อันหนึ่งนะครับ เราก็คลิกลงไปเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ open คล้ายๆตอนที่เราเลือก texture แต่คราวนี้เราจะเอาอันที่มันเป็น normal ที่เราทำเอาไว้ แล้วก็ open มานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือโมเดลเนี่ยมันจะเริ่มให้ความรู้สึกที่มันมีความขรุขระบนพื้นผิวนะครับมากขึ้นนะฮะโอเค อันนี้ก็ได้ละอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆของการทำ material พื้นฐานธรรมดานะครับ ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนนะครับ ทีนี้เราดูซิว่าเราปรับแต่งอะไรได้เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ได้ลวดลายพื้นฐานมีความขรุขระระดับหนึ่ง ถัดไปก็คือ reflection reflection ก็คือภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวนะว่ามีความสะท้อนมีความมันวาวมากน้อยแค่ไหน สังเกตดูตอนนี้นะ ถ้าผมพยายามจะเลื่อนโมเดลอยู่เนี่ย มันก็เป็นสีเรียบๆธรรมดานะครับ โอเค ทีนี้วิธีการจะทำให้มันมันวาวเนี่ยเราก็เพิ่มค่า reflection เข้าไปนะฮะ สมมติผมลอง add reflection เข้าไป เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีการสะท้อนเห็นไหมครับ มันก็มีภาพสะท้อนเกิดขึ้นในบริเวณนี้เห็นไหมฮะ ผมจะลองทำให้มันสุดเลยแล้วกัน จะเห็นว่ามันเริ่มมีภาพสะท้อนบนผิว อันนี้ก็คือความมันวาวที่พูดถึงนั่นเองถัดไปคือ weather นะครับ weather ตอนนี้มันหมายความว่าวัสดุตัวนี้จะตอบสนองหรือมีผลจากสภาพภูมิอากาศอย่างไร default จะเป็น on นะครับ ถ้าเราตั้งเป็น off เนี่ย หมายความว่าอย่างเช่น ฝนตกหิมะอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่มีผลต่อ material นี้ โดยปกติถ้าเราเป็น on เนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ย วัสดุพวกนี้มันก็จะมีสภาพความเปียกนะครับ ถ้ามีหิมะมันก็จะมีหิมะตกลงไปบนวัสดุตัวนั้น ซึ่ง default ส่วนใหญ่เราจะตั้งเป็น on นะครับมาดูรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมดูใน setting นิดหนึ่งครับว่าเราทำอะไรได้บ้าง ใน setting เมื่อกี้เราทำไปแล้วข้อหนึ่งคือปรับความขรุขระใช่ไหมครับในที่นี้มันนอกเหนือจากใส่ไฟล์ความขรุขระลงไปแล้วเรายังจะปรับว่าให้มันมากน้อยด้วยได้ด้วยที่นี่นะครับ ถัดไป คือชื่อว่า glow glow ตัวนี้ใช้สำหรับการทำให้พื้นผิวมันดูเหมือนมีแสงในตัวเองนะครับ มันมีความสว่างเกิดขึ้น ผมจะลองทำให้ดู อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะฮะ เวลาเราปรับตัวนี้ให้มันสูงขึ้นจะสังเกตเห็นว่ามันมีความสว่างเกิดขึ้น จนกระทั่งลวดลายมันจะหายไปเหมือนหลอดไฟครับตอนนี้เหมือนตัวนี้มันเป็นเปลือกของหลอดไฟนะครับ ผมจะลองปรับ เวลาให้มันเป็นกลางคืนนี่เราจะเห็นไอเดียว่าคำว่า glow คืออะไรเห็นไหมฮะแสดงว่ามันมีสภาพแสงในตัวเองนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าดูเผินๆเหมือนมีแสงในตัวเองนะครับ แต่ วัสดุ glow effect ตรงนี้มันจะไม่ก่อให้เกิดเงาจริงๆ จาก ดวงโคมดวงตรง glow material นะครับ ถ้าเราอยากให้เกิดเงาออกมาเลียนแบบเงาเนี่ย เราต้องใช้ light source จริงๆ ที่อยู่ในหมวด light ที่ผมพูดเรื่อง lighting ใน Twinmotion ไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อีกตัวคือ Metalness Metalness ตัวนี้คือ on off เพื่อเราใช้กับวัสดุที่ดูเหมือนเป็นโลหะ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีตอนท้ายเรื่องการทำวัสดุที่เป็นโลหะ เราจะตั้งเป็น on สังเกตดูเวลาตั้งเป็น on ดูเหมือนมันจะดูมืดขึ้นนะครับ ก็คือวัสดุที่เป็นโลหะเนี่ยมันจะมี ความมันวาวสูงโดยพื้นฐานนะอันนี้ประกอบกับ reflection ที่เราใส่ไว้เยอะ มันก็เลยดูเผินๆ เหมือนก็มันสะท้อน environment รอบๆนะครับ ผมจะตั้งเป็น off ไปก่อน Two sides ครับ two side ตรงนี้มันเกิดจากกรณีที่เราดึงจาก 3D application บางตัวมาเนี่ยนะครับ แล้วปรากฏว่ามันมีการหันหน้าหันหลังของ face เป็น normal face หรือ back face ก็แล้วแต่ โดยปกติ Twinmotion จะทำงานที่ normal face เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามี back face มาปุ๊บบางทีเวลาเรามองใน Twinmotion เราจะไม่เห็น face นั้นนะมันจะหายไปนะครับ ทีนี้เวลาหายไปเนี่ย ถ้าเราเลือกวัสดุที่เป็น two side เนี่ย เราก็จะสามารถจะเห็น material นั้นกลับมาได้นะครับ ส่วนสุดท้ายคือ X-ray X-ray นี่จะทำให้ตัวนี้มันกลายเป็นเหมือนของที่เป็นโปร่งใส ถ้าเรานึกถึง X-ray mode ใน SketchUp คล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่นผมตั้งเป็น on ปุ๊บ จะเห็นว่ามันเป็นใสๆแบบนี้ เห็นไหมฮะ เป็นใสๆ ซึ่งถ้าเราคลิกตรง more เราทำอะไรได้กับ X-ray X-ray ก็มีตั้งแต่หนึ่งคือ opacity คือความทึบตันของมันนะ ถ้าเราปรับแต่งจะเห็นว่ามันจะมีผลต่อ ความทึบตันของ X-ray ตัวนั้นนะครับ มี fall off fall off ตอนนี้เราอาจจะเห็นยากนะครับ ถ้าดูใน fall off ถ้าไปดูกับของกลมๆจะง่ายกว่า สังเกตดูวงกลมอันนี้นะครับ ผมจะให้ดู fall off พอผมเลื่อน fall off ต่ำลงเรื่อยๆ สังเกตดูนะครับ เวลา fall off มันต่ำลงเนี่ย ระนาบที่หันเข้าหา ตัวมุมกล้องเนี่ย มันจะใสมากนะครับ ตาม opacity ที่ตั้งไว้ แล้วก็รอบๆก็จะทึบขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูนะฮะ แต่ถ้าผมตั้ง fall off สูงเนี่ย มันจะเกือบๆจะเท่ากัน นะครับ มุมของระนาบที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันก็จะมีผลตรงนี้ นะครับ ตัวสุดท้ายคือ X-ray color นะครับ ก็คือสี default มันเป็นสี น้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆแบบนี้นะครับ เราอาจจะลองเปลี่ยนดูเช่น ผมต้องการออกมาเป็นโทนสีเหลืองสมมติยกตัวอย่าง แล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ อันนี้คือลักษณะของ option setting ที่เราเพิ่มขึ้นได้ ในตัวอย่างก่อนหน้าเนี่ยเราพูดถึงการควบคุม reflection กันนะครับแต่มันจะมีปัญหาตามมันนิดหน่อยกรณีของตัวอย่างของ กระเบื้องอันนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ย ความมันวาวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้น ทั้งพื้นผิวนะครับ ทีนี้บางทีในข้อเท็จจริงคือ เราอยากจะให้กรณีส่วนที่เป็น อย่างเช่นกรณีของรอยต่อซีเมนต์อันนี้มันไม่มีความมันวาว แล้วตัวกระเบื้องมีความมันวาว หรือกรณีเราต้องการจะให้ กระเบื้องสีน้ำเงินตรงนี้มันไม่มีความมันวาว แตกต่างกัน กรณีที่เราจะใช้ reflection เฉยๆไม่ได้นะครับ เราก็เลยใช้วิธีที่เราเรียกว่า reflection map ถ้าเราดูในรายการของ reflection นะครับ ให้เราคลิกตรง more นะครับ ใน more เนี่ยมันจะมี texture map เหมือนกัน ให้เราเลือกรายการ texture map นะครับ แล้วก็เลือก open นะฮะ ทีนี้ไฟล์ที่เรามาทำคือไฟล์ขาวดำเหมือนกัน โดยหลักการของ Twinmotion แล้วเนี่ยนะครับ ไฟล์อะไรก็ตามโทษทีภาพอะไรก็ตามที่เป็นสีดำเนี่ย มันจะมีค่าของ reflection สูงสุดตามที่เราตั้ง แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวก็จะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติยกตัวอย่างเช่นผมเอาภาพขาวดำอันนี้มา หมายความว่าพื้นที่ที่บริเวณที่เป็นกระเบื้องสีครีมครีมเนี่ยมันจะมีความ มี reflection หรือมีความสะท้อน ส่วนกรณีของ กระเบื้องสี่เหลี่ยมตัวเล็กกับร่องของซีเมนต์ก็จะไม่มีนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้มาแล้วก็กด Open มา นี่สังเกตดูนะครับ ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้ นะครับ มันมีความมันวาวแต่ตรงนี้ไม่มีร่องนี้ไม่มีนะครับ มันก็จะเริ่มทำให้ความรู้สึกมัน realistic ขึ้นนะครับ แต่ประเด็นที่เราต้องระวังนิดนึงก็คือใน part ที่เป็นค่า reflection นะครับ เท่าที่ผมทดสอบเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ maximum ประมาณที่ 85%เพราะถ้าเกินกว่านั้นปุ๊บ reflection ส่วนอื่นมันก็จะกลับมาวันวาว ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดู สังเกตดูนะครับ พอผมเริ่มมากกว่า 85 ขึ้นไปถึงประมาณ 90 จะเห็นว่าความสว่างเนี่ยมันคุมไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นถ้าเรากดมาอยู่ที่ประมาณ 85%สังเกตดูนะครับ ผมก็จะได้เอฟเฟกเหมือนที่เราต้องการคือผิวนี้มันวาว แล้วก็บริเวณนี้เป็นผิวด้านนะครับ อันนี้ก็คือการทำตัว reflection map ครับ นี่กระบวนการที่เราทำทั้งหมด มันจะอยู่ในไฟล์นี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้บางทีเราอยากที่จะ เอาไฟล์นี้ไปใช้ ใน project อื่นนะครับทำยังไง วิธีการก็คือเราจะทำการผลักเอาวัสดุนี้ไปอยู่ในที่เราเรียกว่า user library นะครับนี่วิธีการทำยังไง วิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนิดนึง ในขณะที่เรามีวัสดุเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นมากมายก่ายกองก็แล้วแต่นะครับ ผมจะลองดูสักอัน อันนี้เนื่องจากว่าผมไปสร้างซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะครับ ทีนี้สมมุติผมมีอันนี้ผมอยากได้กระเบื้องอันนี้กับโลหะอันนี้ไปใช้ใน project ใหม่ วิธีการคือเราก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ไอคอน เสร็จแล้วเราก็เลือกรายการตัว add to user library นะครับ ผมจะคลิกก่อนนะฮะ add to user library นะครับ ถัดมาผมจะเอากระเบื้องอีกอันคลิกขวานะครับ add to user library เหมือนกัน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเรากลับไปดูที่ material นะครับ แล้วไปดูรายการมันจะมีรายการชื่อว่า user library อยู่นะครับ ถ้าเราคลิกไปดูในนั้นเนี่ยมันจะมีวัสดุอื่น แต่ในขณะเดียวกันสังเกตดูนะครับ ผมมีกระเบื้องอันนี้เกิดขึ้น ผมมีโลหะอันนี้เกิดขึ้นนะครับ อันอื่นนี่อาจจะเป็นที่ผมใส่ไว้แล้วนะครับของเดิมผมจะลองทดลองเปิดไฟล์ใหม่ดูเพื่อให้เห็นสภาพนะครับ ผมไฟล์แล้วก็ new scene นะครับผมเซฟอันเดิมไว้ก่อน ก็เป็นหน้าว่างๆ แต่ถ้าเราสังเกตดูถ้าผมเข้ามาดูที่ตัว user library นะครับ จะสังเกตเห็นว่าผมมีวัสดุที่ผมใส่เข้าไปจาก project เมื่อกี้นี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมสามารถจะ assign อันนี้ลงไปกับโมเดลที่เราสร้างขึ้นในนี้ได้ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าผมใส่ plane เข้าไปสักอันธรรมดาเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วผมจะเอาลายกระเบื้องนี้มาใส่ เนื่องจากมันอยู่ใน user library ผมก็สามารถจะ drag and drop เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมก็จะได้ลวดลายนี้มา ซึ่งได้ทำเรียบร้อยแล้วบนโมเดลโทษทีบนจากไฟล์ที่เราทำไว้ล่วงหน้านะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็share material ที่เราสร้างขึ้นใหม่ให้กับ project อื่นได้ ถัดไปคือแล้วคนอื่นจะเอาไฟล์นี้ไปใช้ material นี้ไปใช้ได้ไหมนะครับ โดย default เนี่ยนะครับ เวลาที่เราเข้าไปติดตั้งตัว Twinmotion เนี่ยนะครับ พวกเราจะได้โฟลเดอร์นะครับ หลักๆก็คือมันจะอยู่ภายใต้ Document นะครับของ User คนนั้น แล้วก็อยู่ปกติก็อยู่ใต้ Twinmotion นะครับเวอร์ชันที่เราติดตั้งอยู่ แล้วก็ตามด้วยคำว่า user library ถ้าเราเข้าไปดูในโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าอย่างเช่นกรณีผมส่งมา 2 ตัวคือตัวนี้กับตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นนามสกุล .tmi นะครับ เราก็สามารถจะ copy 2 ตัวเนี่ยนะครับ หรือ material อื่น ๆ ที่เราต้องการนะครับ copy ไป แล้วก็นำไปติดตั้งหรือ copy ลงไปบนตัว user library ของเครื่องนั้นๆนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถจะ share material พวกนี้ไปให้คนอื่นใช้งานได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเก็บ backup เอาไว้ในกรณีที่มันมีปัญหากับฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ ครับทั้งหมดก็คือ พื้นฐาน ในการสร้าง Material เบื้องต้นใน Twinmotion นะครับ ก็สำหรับซีรีส์ของ Twinmotion Basic ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของทิปเทคนิคต่างๆ ที่เราใช้โปรแกรมนี้กัน ซึ่งก็ทยอยมา เล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับ ก็หากเป็นประโยชน์ก็ฝาก กด ติดตามฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ